กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองในการเปิดตัวโตเกียวลำซิ่งนะครับคุณผู้ชม ของบอสบิ๊กในครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาในการเปิดตัว และเป็นวงใหม่อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และจะมีประเด็นที่สำคัญต่างๆที่บอสบิ๊กได้อธิบายในไลฟ์สดที่ผ่านมา เริ่มจากประเด็นของครูจูนี่ โดยบอสบิ๊กนะครับ ให้ความสนใจครูจูนี่ตั้งแต่ได้ชมในไลฟ์สดของครูจูนี่ และได้ติดต่อไปหาครูจูนี่โดยทันที โดยจะส่งข้อความติดต่อไปหานะครับ ให้ติดต่อกลับมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และครูจูนี่นะครับ ก็ยังได้เคยไปออดิชั่นในหมอลำไอดอลในทีมบิวเจตชลียา แต่ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับ โดยบอสบิ๊กได้โดนตาโดนใจครูจูนี่แล้วนะครับคุณผู้ชม บอสบิ๊กเลยเสนอการวางแผนงานให้กับครูจูนี่ โดยให้มาขึ้นโตเกียวบันเทิงศิลป์ และเป็นการเปิดตัวศิลปินคนใหม่แบบเซอร์ไพรส์ และให้เซ็นสัญญาโดยทันทีนะครับ โดยบอสบิ๊กนะครับก็จะทำวงให้กับครูจูนี่ โดยจะเป็นเวทีหมอลำซิ่ง โดยบอสบิ๊กจะจ่ายในเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่าง โดยในวันเปิดตัวนะครับ บอสบิ๊กจะประกาศหมอลำฝ่ายชายที่จะมาร่วมเซอร์ไพรส์เป็นหมอลำคู่กันกับครูจูนี่ ในวันเปิดตัวในวันที่ 23 กันยายนที่จะถึงนะครับ โดยในวันเปิดตัวนะครับบอสบิ๊กก็จะจัดขึ้นที่บขส.3 จังหวัดขอนแก่น และให้ชมฟรีทั้งประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ โดยจะมีในไลฟ์สดให้ชมฟรีอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ในวันเปิดวงนะครับบอสบิ๊กยังได้ระบุอีกด้วยว่าแสดง 3 ทุ่มถึงตี 2 เล่น 5 ชั่วโมงเต็ม แดนเซอร์หญิง 12 คน และถ้าหากเจ้าภาพนะครับ อยากได้โตเกียวมิวสิกมาร่วมโชว์ก็สามารถรับเชิญได้ เฉพาะเวทีโตเกียวลำซิ่งก็ราคาไม่ถึงแสน เล่น 5 ชั่วโมง บอสบิ๊กบอกว่าคุ้มมากเลยนะครับคุณผู้ชม ทั้งระบบแสงสีเสียงแบบครบวงจร บอสบิ๊กระบุด้วยว่า เพียงแค่โพสต์รูปเวทีไปได้ไม่นาน ก็มีคิวงานเข้ามาแล้ว 10 คิวงาน และบอสบิ๊กระบุว่าถ้าไม่เป็นกระแสไม่ใช่บอสบิ๊กอยู่แล้ว ราคาไม่ถึงแสน และบอสบิ๊กหลุดปากออกมาว่า ระบบเครื่องเสียง นั่นก็คือระบบสายันซาวจากเมืองอุบลราชธานี นั่นก็คือการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของอุบลสายันซาวกับโตเกียวลำซิ่ง และคิดว่า FC แฟนคลับของอุบลสายันซาวรอการกลับมาในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบเซอร์ไพรส์ของระบบเครื่องเสียงอุบลสายันซาวได้กลับมาร่วมงานกับบอสบิ๊กอีกครั้งนะครับ หลังจากเกิดประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้นะครับ และยังมีเซอร์ไพรส์หมอลำฝ่ายชาย ที่หลายคนจับตามองว่าจะเป็นใครนะครับ และในหลายๆคอมเมนต์ที่ผมได้เข้าไปอ่าน ก็จะมีท่านจอมยุทธไหมไทย หัวใจศิลป์หรือไม่นะครับ และอีกคนก็คือ น้องชายครูจูนี่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับบอสบิ๊กได้โพสต์รูปคู่ไหมไทย หัวใจศิลป์ หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับหมอลำฝ่ายชาย ที่จะมาคู่กับครูจูนี่ บนเวทีโตเกียวลำซิ่งจะเป็นใครนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวในวงการบันเทิง ติดตามได้ในช่องของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ